ที่เขาเกี่ยวก้อยเราแล้วก็เราก็ต้องเกี่ยวก้อยกลับด้วยเราพลาดอะไรเงี้ยครับผม คนนิชนนิชาสวัสดียินดีที่รู้จักทุกท่านจ้าพี่ก้างเจอแล้วนะครับมีพี่ก้างชื่อพี่ก้างขึ้นแล้วครับ ก็มี คุณสวัสดิ์คนก็มาทีหลังนี่เทิร์นฮาร์ดก็มาครับผมเทิร์นฮาร์ดก็มา คุณภูมินทร์สวัสดีทุกท่านเกี่ยวก้อยทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณครับผมทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ สัญญาณเน็ตไม่ดี สัญญาณเน็ตไม่ดีครับทุกคน ทุกคนก็ประสบความสำเร็จไปแล้วแต่ว่าผมก็ยังนะ ผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยครับผม ขอบคุณที่มอบ พี่รินจะขึ้นไหมทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าใครจะขึ้นก็ก่อมาได้เลยนะครับผม ก็คงไม่ไม่เห็นพี่ ผมก็นั่งถือตาลปัตรแบบนี้นะเมื่อกี้ นั่งถืออย่างนี้เลยนะมันเหมือนตาลปัตรนะกล้องผมก็อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ปานเทพแม่อ้วนสุพรรณพรหมสวัสดิ์สิริพงษ์ลำยงแดงสุดสุทองสิริทองนันทิพย์มนทาไพลินเทิร์นฮาร์ดค่ะทุกคนหนูการนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการให้เพื่อนเกี่ยวก้อยกดไลค์หลังคอมเมนต์ตัวเองได้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆจะได้กดไปที่ตรงนั้นก็จะเพื่อนๆทุกท่านครับ ถ้าเข้าใจคืองูกินหางใช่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 งูกินหางใช่เวลาพี่ค่ะใช่ใช่ ถูกแล้วจ้าอาหารเป็นผู้จัดการร้านอะไรเงี้ยครับผม น้องเฉินผอ.กลับมาไลฟ์ที่เพจแล้วนะคะเย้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  ยินดีด้วย
น้ำไม่ โอเค
สัญญาณเน็ตไม่ดี
ไปนะมันอึกอึกอักอักไม่ค่อยอยากนะ
ไอฝรั่งครับผมไม่กล้าว่าจะไปว่ายน้ำนี่มันเป็นกางเกงว่ายน้ำครับผม <laughs> ไม่ต้องบอกเลยครับผม รีซัพพอร์ตนะครับยังไม่เห็นเลยเกิดอะไรขึ้นเนาะ ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ก็มี พี่ไม่เปิดแต่พี่ก็เก็บข้อมูลไงพี่รู้ไงว่าเพจอ่ะเพจมัน
อื ม
มันไม่ได้ยิน
สาธุบุญด้วยนะครับผม เช้างานสวนเยอะขอขึ้นไม่สะดวกครับโอเคได้เลยครับผม คุณสวัสดิ์เกตไมค์เข้ามาน้ำใจไมตรีให้นะครับ สวัสดีค่ะจากคุณไพลินก็สวัสดีเช่นกันครับผม ขอบคุณ เฟซบุ๊ก จ้า ตอบคุณชนทิชาครับผม ขอบคุณทุกท่านเลย รับลองกดดูนะคะผมกดดูแล้วจ้า นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็เหลือเวลามาน่าจะประมาณสิบนาทีได้นะครับทุกคน เหลือสิบนาทีครับผมจะได้ลงไลฟ์แล้วครับ คุณชินิชาทักทายจ้าไม่ก้องรู้ครับผมคุณชนทิชาสวัสดีคุณหนูการจ้าอยากเห็นจังเลย ได้เลยผมถ้าถ้าไปดูเลยว่าผมพูดผิดหรือพูดถูกนะครับผม พี่พี่ลูกสาวลาออกไปแล้วครับผมเสียดายมากๆเลยมองไม่เห็นแกจริงครับผม เช้านี้ลุงเฉินได้รับกาแฟยังครับยังเลยครับผม <laughs> ยังไม่ สดชื่น พี่ไพลินมีเทคนิคปลูกไอ้นี่หรือเปล่าเนาะ นี่ต้นไฮเรนเจอร์ผมนะตอนเนี้ยไฮเรนเจียไฮเรนเจียผมเนี่ยไม่ออกดอกเลยครับผม ตอนแรก ทบิสเตย์ตรงนี้จะเป็น ทักทายทุกท่านเด้อ ทักทายทุกท่านเด้อครับผมสุวิตราผมพูดผิดพูดถูกนะพูดโคราช <laughs> อยากจะเรียนแบบครับผมเห็นเด้งเนี่ยมาก่อนไม่ออกดอกให้ผมเลยครับเนี่ย ไม่ได้เชยชมเลย ไม่ได้ชมเชยเลยครับผม สวัสดีทักทายทุกคนนะครับผมมากันเลยครับผม พี่ก้างพี่ก้างสวัสดีครับพี่ก้าง พี่ก้างสวัสดีครับพี่ก้างสายดันนะ คนที่ชาชนทิชานะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผมเฮงๆปังๆทุกคนครับผมกันนะคะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับผมคุณอินสตูดิโอสวัสดีครับจากคุณสุวิตรา สัญญาณค้างสัญญาณเน็ตผมนะครับผม สัญญาณเน็ตผมค้างเพราะว่ามัน ไม่ค่อยจะดีจ้าคุณหนูการมาส่งกำลังใจนะคะคุณหนูการขอบคุณมากนะครับผม วิถีคุณดูคนขยันสวัสดีคนโสดชนทิชาจ้า คุณสุวิตราสวัสดี
โทบี้รู้สึกจะกลัวนะครับผม
ครับ คุณสวินแก้วตูมอาโจยเทพสถิตสวัสดีครับผมผ่านมาทักทายครับผมขอบคุณมากเลยมาทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ คุณนายนะครับพี่รินก็ อ้าวเหรอ ชนทิ ชาสวัสดีครับพี่รินก็สวัสดีคุณสิทธีนะครับกระชับมิตรมิตรภาพนะคะทุกคนโอเคนะครับผมสวัสดีค่ะทุกคน ผมไลฟ์จากเอ่อก็คืออาจจะไม่ก็คือเอ่อโอคลาโฮมานี่จะอยู่ทางเหนือของเท็กซัสครับติดกันเลยครับผมรูปตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่ ผู้ติดตามนะครับผม ไปที่ผู้ติดตามแล้วก็เม้นเพื่อนๆเลยค่ะอ้าวเป็นอย่างนั้นไปอีกแล้ว ว่างั้นเอง คุณณรงค์ทรงสว่างสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์จ้าคุณชนนิชาเดี๋ยวผม พี่ไพลินนะครับอยู่เนเธอร์แลนด์สัญญาณเน็ตผมไม่ดีสัญญาณเน็ตผมไม่ดีครับผม สัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดี
เพจมันยาก
เดี๋ยวผมดูว่า ลองดูว่า ว่าจะเจอใครบ้างนะ ยังไม่เจอของโอ้คุณพยอมก็อยู่นะครับมีสวนทุเรียนนะครับทุกคนก็ทำสวนทุเรียนนะครับผม ก็ขอให้ออกลูกออกหลานมาเยอะๆออกดกๆเลยเยอะๆเลยนะครับออกลูกผลไม้ออกมาเยอะๆเลยของฉันนะครับหญิงนัทหนูการจ้าหนูการสวัสดีค่ะทักทายค่ะ ฮาฮาไปไปปล่อยใส่ตัวเบลเลอร์ที่มองเห็น นะเป็นชื่อคนอื่นทั้งนั้นเลยมีเต้าหู้หวานแม่สงวนน้ำนวยสายบัวคุณยาย นางวงเดือนเออเย่ๆน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว <laughs> น้องมาแล้วชนชนิชานะครับน้องไหนเนาะน้องนัทเหรอครับ เห็นเขาไลฟ์หกโมงเช้านะผมยังไม่ตื่นเลยครับผม คุณดวงศรีนวีพัชชานวีนาวีครับผมผมนั่งแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าสัญญาณเน็ตโมเด็มอยู่ในห้องนี้ครับโมเด็มครับผมนาวีสวัสดีค่ะคุณดวงศรีสวัสดีนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ใกล้โมเด็มมากๆเลยนะนะตอนนี้น้ำใจไมตรีให้นะครับ สวัสดีค่ะจากคุณไพลินก็สวัสดีเช่นกันครับผม ขอบคุณ Facebook ได้ง่ายๆนะครับแทนที่จะไปกดตรงถูกใจ ใช่ใช่เลยขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการให้เพื่อนเข้าหาง่ายคุณดูผิดคาดเลยครับอยู่บนราชธานีเห็นลีแล้วครับผมว่าแล้ว คุณอุบลเยอะมากๆเลยนะครับผมอุบลนี่ creator เต็มจังหวัดเลยทีเดียวนะครับผมชวนทิชาเงินไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะครับหญิงนะสวัสดีแม่ก้อมจ้าขอตัวนะครับวิถีคนดู วิถีคนดูครับขอตัวนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับเกี่ยวกับคุณวิถีคนดูรอสักระยะนะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เราให้แบบว่าคลื่นเขาแบบว่าเสถียรเสถียรหรือว่าระบบเขานั่นก่อน เพราะว่าพี่ก้างก็ใช้เวลานานมากนะครับผมใช้เวลามากไหนครับผมที่นี่ที่โอคลาโฮมาครับผม ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ <laughs> ไม่ถึงถามผมใช่ไหม ถามผมเนาะที่นี่ที่ไหนนะก็คือที่โอคลาโฮมาครับเพราะว่ามันลด คือมันมันไลฟ์สามชั่วโมงแล้วก็ได้สามสิบอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ไม่ลด แต่ว่าวันก่อนผมลดเป็นใบเทาเลยนะ ลดเป็นใบเทาเลยอ่าผมมายืนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะดูว่าเน็ตตรงนี้จะแรงนิดนึงนะครับ เน็ตตรงนี้เขาจะแรงนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองดู คุณโซริซับ
น้ำไม่ โอเค
สัญญาณเน็ตไม่ดี
ไปนะมันอึกอึกอักอักไม่ค่อยอยากนะ
แล้วครับผม คุณชลิชาสวัสดีน้องอ้อมจ้าโอ้น้องอ้อมน้องอ้อมน้องอ้อมก็เป็นครูอ้อมนั้นใช่ไหมเทิร์นฮาร์ดเทิร์นฮาร์ดนะครับผม ใช่หรือเปล่าเอ่ยสวัสดีครับผมพี่ก้างสวัสดีคุณหนูการจ้าหนูการสวัสดีพี่ก้างจ้าชนทิชาทานผลไม้กันนะครับทุกคนอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับ ร้อนๆแบบนี้ต้อง มันยากมากๆเลยครับผมก็ไม่รู้เป็นไรนะคือคงจะโดนหักด้วยครับผม โดนหักโดนอะไรอะไรเงี้ยครบหกสิบวันแล้วอะไรเงี้ยครับผม คุณภูมินสวัสดีครับคุณชนพี่ก้างเจอแล้วนะครับมีพี่ก้างชื่อพี่ก้างขึ้นแล้วครับ ก็มี คุณสวัสดิ์กดเข้ามาทีหลังนี่เทิร์นฮาร์ดก็มาครับผมเทิร์นฮาร์ดก็มาของฉันหญิงนัทนะครับเขาคอมเมนต์แล้วก็กดหัวกดข้อไลค์หลังคอมเมนต์ตัวเองแล้วครับผม ที่เขาทักทายคุณสวัสดิ์เกตใหม่นั่นนะครับคือสัญญาณผมเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆสัญญาณนะใกล้ๆโมเด็มนะครับเราเตอร์อะไรเงี้ยครับผม ผมจะไปยืนใกล้ๆเราเตอร์เลยนะครับผม สวัสดีคุณสุวิตราเดลวิชโซกลูครับผม สวัสดีค่ะสุวิดาสุวิตราสุวิตราครับผมเออของแกก็ยังไม่ผ่านเนาะเรียของแกยังไม่ผ่านก็ขึ้นได้
ไม่มี ไม่เป็นไรไม่มาไม่มา
เขาไม่รู้สึกจะกลัวนะครับผม เอ่อทักทายทุกท่านเด้อ ทักทาย